สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับเลขฝันนะคะ เลขแอดฝันเนาะอาจจะเล่าในแนวทางฮานอยแบบว่าไม่ได้เขียนอะไรให้นะคะ ก็เลยมาเขียนให้ชัดจัดเต็มนะคะ เผื่อหมานกันนะคะ ก็แอดฝันว่าพ่อแอดโดนยิงนะคะ ไม่รู้ว่าไปงานอะไรคนก็เยอะนะคะ ไม่รู้ว่าแอดจำไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ที่ประเด็นสำคัญเลยฝันว่าพ่อโดนยิงนะคะ พูดไม่ค่อยชัดหน่อยนะคะ เจ็บปากค่ะ แอดเป็นร้อนในนะคะ ปากเป็นแผลทุกคนแอดกับป่วยดีดีได้เดี๋ยวนี้ บ้านเลขที่ที่บ้านเลขที่พ่อแอดนะคะ บ้านเลขที่พ่อแอดนะคะ บ้านเลขที่ สิบเจ็ดทับสิบ เป็นที่มาของ หนึ่งเจ็ดศูนย์ นี่แหละค่ะ แอดแปลเอาเองนะคะ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ทุกซื้อทุกวันนี้ก็นี่แหละค่ะ เลขบ้านพ่อนะคะ อายุพ่อแอดเอา หกหก มาลบ ศูนย์สอง แล้วเนาะ เอา ศูนย์สอง ลบ หกหก มันก็จะได้ หกสิบสี่ ปีเนาะน่าจะ หกสิบสี่แล้วครับ แต่ว่าวันเกิดแอดไม่รู้ค่ะ พ่อแอดก็ห่วย เออ ถึกแล้ว หกสิบสี่ ปีเกิดพศศูนย์สอง อืม วันเกิดแอดไม่รู้ค่ะ แอดจำไม่ได้ แอดก็ไม่ได้ยังไม่ได้โทรถามนะคะ นี่แหละค่ะ แต่ถ้าบ้านเลขที่แอดจะเลขที่ เจ็ดสามเก้า นะคะ แอดก็เขียนหกให้ด้วยเอายังอีกเกี่ยวกับแอดอยู่ <laughs> เลขรถอะไรก็ไม่ได้เขียนให้ มันน่าจะเกี่ยวกับเลขพ่อแอดนี่นะคะ นี่เลขบ้านเลขอายุนะคะ ถ้าบวกไม่ผิด อันนี้พศเกิดแต่เหลือวันที่เกิดค่ะจำไม่ได้ แกเกิดพศศูนย์สองเดือนเมษาก็หกสิบสี่เต็มนะคะ หกสิบสี่ปีเต็ม นี่แหละค่ะเอาไปพิจารณากันดูเด้อค่ะ เผื่อชอบนะคะ เผื่อชอบด้วยนะคะ พูดในฮานอยพูดแบบว่าไม่ได้เขียนให้นะคะ เดี๋ยวจะลืม แอดก็ไม่รู้ว่ามันจะมาอะไรนะคะ แต่ว่า หนึ่งเจ็ดศูนย์ นี่จัดหนักจัดเต็มแล้วค่ะ หนึ่งเจ็ดศูนย์ หกสี่ศูนย์สอง นะคะ แอดมีหมดนะคะ วันนี้ก็จะเน้น หนึ่งศูนย์เจ็ด แล้วเนาะ มันตรงกันกับเลขธูปด้วยนะคะ อันจบแนวทางนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นหวยไทยนะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะ เสียงเบายังไงก็เปิดลำโพงก็เด้อพี่น้องเด้อ อย่าด่าแอดหลาย ก็นี่แหละค่ะ สั้นๆนะคะ สั้นๆได้ใจความนี่แหละค่ะ สุขภาพ แอดเจ็บปากบ่อยากเว้าหลายพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ